ที่สงสัยปั๊บที่สงสัยปั๊บที่สงสัยปั๊บนี่เป็นอย่างนั้น นี่คือความเป็นจริงที่เรียกว่าพระสัทธรรมลูกนั้น ถ้าเรื่องทางโลกพูดหยอกเล่นได้ แต่เรื่องธรรมห้ามพูดเล่นโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหม ทำไมว่า ศาสนาพุทธจึงเสื่อม เพราะเข้าไปเล่นทางโลก นะ พวกละครเอาไปเล่น หลวงพ่อตลกโปกฮาไป ผู้ที่เทศก็ไปเล่นตลกโปกฮาไป ไปดูหนังเอาไปดูละครก็ไปเล่นตลกโปกฮาไป พระสัทธรรม ที่เป็นความสัตย์ความจริงก็เสื่อมไปเสื่อมไปเพราะมนุษย์เป็นผู้ทำ คือเล่นแบบตลก เอาพระไปเล่นแบบตลกเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเล่นแบบตลกเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเทศเล่นแบบตลก เทศแหล่เทศเสียงหรือเทศอะไรก็ตามที่เป็นตลกโปกฮา ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงผู้นั้นจมในมหาอเวจีนรกตั้งแต่คิดที่จะ พูด และเทศในลักษณะนั้น นี่คือความเป็นจริงลูกนั้นนี่ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้นั้นจมในมหาอเวจีนรกแล้วก็ยกนั่นน่ะยกพระสูตรที่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งนั่นแหละอยู่ในพระสูตรนั่นน่ะ นั่นก็ถือ อยู่ในพระสูตรไหนแล้วก็พากันค้นเอานะ ก็ถือพระพุทธถือ พุทธศาสนามา30 กว่าปี เอาไปมาด้วยเอ๊ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คงไม่ใช่สรณะเป็นที่ฝากเป็นฝากตายของเราได้ ถือมาแล้วก็ไม่มีผลใดๆกราบไหว้ก็ไม่มีประโยชน์เราจะเลิกนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไปถือศาสนาอื่นดีกว่านั่นพอแกคิดอย่างนี้ปั๊บนั่นแหละคือประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พวกนักเทศก็เหมือนกัน เทศไม่มีความสัตย์ความจริงเทศตลกโปกฮา พวกนี้มีเจตนาลามกจกกระเปดว่าพระสัทธรรมตัวนี้ไม่ใช่ความสัตย์ความจริง เทศยังไงจึงจะหาเงินหาทองได้ เทศยังไงคนจะได้หัวเราะเทศยังไงจึงจะมีลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอ ผู้นี้มีเจตนาลามกจกกระเปดเวลาคิดเท่านั้นจึงจมในมหาอเวจีนรก เทศขึ้นเมื่อไหร่ มหาอเวจีนรกก็เปิดรับเปิดรับอยู่ตลอดเมื่อเจ้านั้นได้ตายลงไปนั่นแหละลูก เป็นครุกรรมหนัก ต้องจมในมหาอเวจีนรก หนึ่งพุทธันดรสองพุทธันดรสามพุทธันดรก็แล้วแต่เจตนาที่ลามกจกกระเปดของพวกเธออันนี้พูดตามความเป็นจริง เพราะพระสัทธรรมนั้นไม่มีคำว่าตลกโปกฮาใดๆเป็นความจริงในมรรคในผลหรือในบุญในบาปหรือตั้งใจเริ่มต้นในการทานนี่ก็คือพระสัทธรรม ทานก็คือพระสัทธรรมนั่นศีลก็คือพระสัทธรรมภาวนาก็คือพระสัทธรรม นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองให้มันดี ธรรมะไม่ใช่ของเล่น แต่กลับเป็นของเล่นของชาวพุทธทั่วโลก เอาไปเล่นหนังเอาไปเล่นละครตลกโปกฮา ตามเวทีต่างๆก็ไปเล่นตลกโปกฮา ลูกลองนึกตึกตองเอาแล้วมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง และพวกเธอท่านหลายจะได้บุญได้ยังไง มีแต่บาปกุศลเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยฝังในจิตในใจของพวกเธอเวลาตายแล้วก็จมในมหาอาเวจีนรกโน้น ฟังแล้วก็พินิจพิจารณาแต่ตองน้อมเข้าสู่ที่ใจด้วยที่สงสัยปั๊บที่สงสัยปั๊บที่สงสัยปั๊บนี่เป็นอย่างนั้น นี่คือความเป็นจริงที่เรียกว่าพระสัทธรรมลูกนั้น ถ้าเรื่องทางโลกพูดหยอกเล่นได้ แต่เรื่องธรรมห้ามพูดเล่นโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหม